อ๋อไปแชงกรีล่า
110
กี่คนวะ
เนี่ยไป3คนนะครับ
ไหน
ปุ๋ยปุ้ม
เฮ้ย3คนอ่ะ
ครับผม
อย่างนั้นเลยอ่ะ
จริงๆไปรวมกับแก๊งที่เชียงของ
อ๋อเหรอ
ไปทั้งหมด18คัน
อ๋อ18คัน เชียงของ สุดยอดฝีมือ ขอให้ปลอดภัยทุกคน นะปลอดภัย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  สุดยอด มันนี่เลยวะเนี่ย
ฮะเป็นกล้องไม่ต้องเลยบ้าง
ทำแซ่บกว่า สุดยอดหนู